อืมแมววันพระราชา มาเล่นกับน้องแมวได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เดินห้างของราคาเท่ากับข้างนอกเลย ลูกชิ้นไม้ละสามบาท ไม้ละสิบ ไม้ละยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวคุกยี่สิบห้าบาทเนี่ย ลูกชิ้นไม้ละสามบาท อร่อยด้วยเมื่อกี้ ลองซื้อชิมแล้ว อร่อยด้วย ขายได้ไงไม่รู้สามบาท คาเฟ่แมวขาว คาเฟ่แมวส้ม อันนี้คาเฟ่อะไร นี่ใครรักแมวอ่ะ มาเที่ยวเลย ซีคอนบางแค มีแมวให้เล่นเพียบ อุ้ยแมวดำ อันนี้แมวดำ แมวดำหมดเลย แมวส้มค่าข้าวไปเล่นกับน้องร้อยห้าสิบ ใบบัวลูซี่ต้มยำ ชื่อน่ารักทั้งนั้นเลย น้ำขิง เลโก้โคลอน ต้มแซ่บก็มี เดี๋ยวส่งเข้าไปให้ดู นี่แมวขาว แมวขาว แมวเฮาส์คืออะไร มีคนมาเข้าคิวแบบยาวเฟ้ยอะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ เดี๋ยวค่ะเดินดูก่อน อืมก็คือแบบ ไม่มี บรรยากาศดีมากเลยอะ อิ่มยกแก๊งเสห้าเข่งหยกทอด บะหมี่หมูแดงฮ่องกง อันนี้อะไรเป็ดพะโล้ เล่นก็มีนะสาคู ยายจอมนครปฐมบ้านขนม พรแหนมเนือง ดูราคาดิ ข้าวผัดปูก็มี กระยอทอดคืออะไรวะ ผัดหมี่กระเฉดกุ้ง เล่งหง ขนมหวาน น้ำแก้วละหกสิบ ลุงเงินกาแฟหม้อดิน โซบ้ามอลูเขาซอย ข้าวซอยอะไรไม่รู้จัก วุฒิกรครัวจีนแคะ บะหมี่ เขาหยก อันนี้ราคาเรื่องร้อยกว่าหมดเลย แม่กองซีฟู้ด อันนี้โกยซีหมี่ซี่โครงหมูทอด ข้าวหน้าไก่ ขาหมูน้ำแดง เกี๊ยวจีนพระรามห้า
วุ้นเส้นผัดไทยกุ้ง
วิวรถไฟฟ้า พนักงานเข้ามาเสิร์ฟให้นะคะ อาหารที่นี่ หอยทอดประตูน้ำ พี่เพนสั่งหอยนางรมทอด พอจะเห็นหอยนางรมไหม แล้วก็น้ำจิ้ม แป้งกรอบ แต่ก็กรอบแบบแข็งๆอ่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะ ความรู้สึกเหมือนน้ำจิ้มสุกี้มากกว่าน้ำจิ้มหอยทอด